เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ และเนื่องในวาระครบรอบ หกสิบห้า ปี คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอก ร่วมกับโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ออกหน่วยแพทย์อาสา ให้บริการตรวจรักษาพยาบาลแก่นักเรียนและประชาชนในพื้นที่ดอยสามหมื่น นำโดยศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษนายแพทย์บรรณกิจ โลจนาภิวัฒน์ คณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงพุทธาน วงศ์ตรีรัตนชัย รองคณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงประภาพรสู่ประเสริฐ รองคณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ บุคลากรทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆ จิตอาสาผู้ร่วมปฏิบัติงาน ทันตแพทย์จิตอาสาจากคลินิกทันตกรรมเอเชียฟอร์จูน และออฟโรดจิตอาสา รวมจำนวน เจ็ดสิบแปด คนร่วมออกหน่วย เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเบญจมะหนึ่ง บ้านสามหมื่น ตำบลเมืองแหง อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่
ณที่นี้ ล้วนมีความปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมแสดงความจงรักภักดี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พื้นที่ดอยสามหมื่นเป็นพื้นที่แรกที่หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ของคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้ไปออกหน่วยในพื้นที่ธุรกันดารในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงจัดตั้งหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ และพระราชทานชื่อว่า แพทย์อาสาสมเด็จพระบรมราชชนนี หรือผอ.สว การออกหน่วยแพทย์อาสาครั้งนี้ มูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอกร่วมกับโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ และเนื่องในวาระครบรอบ หกสิบห้า ปี คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม สอง วันโดยได้รับความร่วมมือด้านการเดินทางจากออฟโรดจิตอาสา โดยใช้รถจำนวน ยี่สิบสาม คัน การให้บริการตรวจรักษาพยาบาลแบ่งเป็น การตรวจรักษาทั่วไป ตรวจสุขภาพสตรี ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ตรวจเท้า เช่น การตรวจวัดเท้าแบน การทำรองเท้าสำหรับผู้ป่วยรองช้ำ การถอดเล็บ ดูดขี้หู และการฝังเข็มโดยได้มีการส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลเวียงแหงจำนวนสองราย นอกจากนี้ยังมีการให้บริการตัดผมและวัดค่าสายตา รวมผู้มาใช้บริการทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบหก ราย โดยเป็นผู้ที่อยู่อาศัยในพื้นที่ดอยสามหมื่น ชาวเขาเผ่าลีซอ ปะหล่อง จีน และไทยใหญ่